สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอีกเช่นเคยนะครับ นี่เลย รุ่นคงกระพันนะครับ หลวงปู่สมานนะครับ สำนักสงฆ์เขายางหักนะครับ ราชบุรีนะครับผมเดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะครับ อันนี้ก็เหรียญเดียวจอดนะครับ <laughs> นะครับ รายการนี้เดี๋ยวนี่นะครับนี่รายการที่แปดสิบแปดนะครับเนื้อชนวนโบราณลงยาพื้นขาวลงยาจีวรฝังพลอยขาวจัดสร้างเก้าเหรียญนะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้สร้างหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารังนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารังนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารังก็จะมีสองพิมพ์นะครับ นะครับมีสองพิมพ์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนี่เขาก็จะมีคาถานะครับนี่เห็นไหมรุ่นนี้ก็จะมีคาถาให้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูข้างในนะครับฟึบอืมมหาชนวนยาขาวนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยแกะออกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยซีนใหม่นะครับโอ้ยมาจากไหนวะเนี่ยเอ้ยอืมไปนอนเลยไปนอนเลย <laughs> สายป่วน นี่ชนวนยาขาว ฝังพลอยขาวนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขอบเรียบนะครับนะครับ ก็จะมีทั้งเดี๋ยวนะ ขอบเรียบแล้วก็ขอบคงกระพันนะครับขอบถ้ามีขอบนะครับมีขอบก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ขอบก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เขาก็จะต่อคงกระพันนะครับอันนี้คือมีขอบอันนี้คือขอบเรียบนะครับ ประมาณนี้นะ <laughs> นะครับโอ้นี่อันนี้คือขอบเรียบนะครับเดี๋ยวนะอ่านี่ฝังพลอยขาวนะครับพิมพ์ขอบเรียบโอ้ยอย่างสวยนะครับเดี๋ยวผมหากล้องแป๊บหนึ่งนะครับก็หยิบมาเป็นบางรุ่นนะบางรุ่นก็จัดหนักหน่อยบางรุ่นก็เบาหน่อย <laughs> นะครับจัดหนักตลอดไม่ไหวนะครับ <laughs> เอาแค่พอประมาณนะครับดูหน้าหลวงพ่อหน้าตาคมชัดเดี๋ยวนะ นี่ฮะรายละเอียดปึ๊บนี่จมูกลอยๆโอ้โหเหมือนหลวงปู่มากเหมือนหลวงพ่อมากเลยครับเนี่ยเห็นไหม ดูดิโอ้โหมี เมตตาเห็นไหมโอ้โหดูดิอย่างสวยรุ่นนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับโอ้โหดูดิ ฝังพลอยขาวนะครับนี่ นี่ ครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันนะครับ ยันนี้คล้ายๆยันอ่าคล้ายๆยัน อ่าบารมีพระพุทธเจ้าคล้ายๆนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าตรงนี้เขาจะตอกอ่า พุทโธนะครับตรงนี้ตอกพุทโธนะครับเออ นะครับ ตรงนี้ก็จะตอกอ่าสอเสือนะครับเป็นชื่อหลวงปู่นะครับ อันนี้เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับโอ้เป็นโซนวันเกิดผมนะครับเนี่ยเห็นไหม เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับอันนี้คือโซนวันเกิดนะครับ โอ้ เหรียญรุ่นนี้สวยมากนะครับ ขออนุญาตปรับไฟแป๊บหนึ่งนะครับ สวยมากครับรุ่นนี้บอกเลย เอ่อ นะครับ โอ้ เหรียญเหรียญจริงสวยสวยกว่าในรูปนะครับเหรียญจริงเนี่ยถ้าได้จับนะจะสวยมาก นะครับ เหรียญเขาแบบไม่มีตำหนิเลยนะครับเหรียญสวยดี เห็นไหมครับ ดูเส้นจีวรนะครับโอ้โหดูดิ อย่างสวยนะครับ นี่สวยจัดนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือสร้างน้อยนะครับสร้างน้อยด้วยนะครับก็มีแค่สองพิมพ์ สร้างหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าลังนะครับ โอ้โห สุดติ่งนะครับสุดติ่งเหรียญนี้สร้างเก้าเหรียญนะครับนี่เหรียญอันนี้ นะครับกล่องก็จะมี ขออนุญาตวางแป๊บนึง กล่องข้างหลังก็จะมีคาถากำกับนะครับ นี่เห็นไหมครับ หลังกล่องก็จะมีคาถาหน้ากล่องก็จะมีคาถานะครับเห็นไหม นะครับก็ ใครที่ชอบสายเหนียวนะสายเหนียวก็ไปท่องเอานะครับไปท่องเอาเช่ามาแล้วก็ไปท่องเอานะครับ อ่า นะครับอันนี้สร้างเก้าเหรียญนะครับ ผมว่าสวยจริงๆนะครับเหรียญเนี้ยดูดิ เห็นไหมครับ อืม หนึ่งในเก้าเหรียญ <laughs> อยู่กับผมแล้วเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแปดเหรียญจะอยู่กับใคร นะครับโห สร้างเก้าเหรียญก็ถือว่าสุดแล้วนะครับ นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมี เหรียญชนะใจนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวนะครับตอนนี้รอของอยู่นะครับ รอของอยู่ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ นะครับก็ขอจบวิดีโอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ